แอนจักรพงษ์ประกาศฟ้องกราดรูด ถึงเวลาฟาดต้องฟาด นักธุรกิจและเซเลบริตี้คนดังแอนจักรพงษ์จักราจุฑาทิพย์หรือแอน JKN โพสต์ เฟซบุ๊ก ระบุเตรียมดำเนินคดีนายเพชรปลอมและลูกสมุนที่อยากได้ซีนข่าวหลังเก็บตัวเงียบไม่ตอบโต้มานานเพราะผู้ใหญ่เตือนว่ายังไม่ถึงเวลาโดยแอนได้โพสต์ข้อความระบุว่าเงียบมาสามอาทิตย์เพราะผู้ใหญ่คนสนิทบอกยังไม่ถึงเวลาท่านบอกแอนให้ล่อทุกคนออกจากถ้ำทั้งหมดแล้วรวบรวมข้อมูลจะได้รู้ว่าใครเป็นใครส่งฟ้องทีเดียวส่งประหารทีเดียวขอบคุณแฟนๆและผู้หวังดีล้นหลามที่เมตตาส่งข้อมูลเบื้องหน้าและเบื้องหลังของนายเพชรปลอมพร้อมลูกสมุนจอมเสลอที่อยากได้ซีนข่าวเพราะทำอะไรก็เจ๊งไปหมดจึงอยากเกาะกระแสให้คนมาตามโซเชียลมีเดียของตัวเองเพื่อขายของขายอาหารต่อทุกเอกสารทุกข้อมูลทุกความลึกล้ำที่ส่งเข้ามาให้ทีมทนายฉลามดุของแอนล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์ในการฟ้องกลับเรียกค่าเสียหายเป็นเลข แปดถึงเก้า หลักต่อคนจะได้เอาทุกบาทไปทำบุญเราไม่ควรปล่อยให้มนุษย์ปากว่าตาขยิบเหล่านี้ลืมตาอ้าปากในสังคมค่ะขอบคุณทุกคนที่รักแอนเสมอค่ะถึงเวลาฟาดคือต้องฟาดค่ะและอีกโพสต์โดยได้ระบุข้อความว่าสัจธรรมในชีวิตคือมนุษย์ทุกคนต้องมีทั้งคนรักและคนไม่ชอบคนที่หมั่นไส้ริษยาใส่ร้ายป้ายสีจงคิดให้เป็นเรื่องดีว่าทุกมรสุมคุณจะได้เห็นว่าใครเป็นใครที่ควรคบเจอพายุซัดเท่านี้เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยเพราะเรื่องที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือคุณจะต่อยกลับพวกมนุษย์ขยะเหล่านี้ได้อย่างไรต่างหากชีวิตพวกเราไม่ควรกลัวคนมารังแกเมื่อถึงเวลาก็แค่ฟาดกลับให้มันจดจำเท่านั้นเองค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม.